ครม.จ่ออนุมัติ 4 โครงการ เติมเงินบัตรคนจน คนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งทางช่องก็จะมีข้อมูลสาระดีๆมาฝากต่ออีกเช่นเคยค่ะ และก่อนที่ท่านจะรับชมเนื้อหาในข่าวฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรามาฟังเนื้อหาในข่าวกันเลยค่ะ ชงครม.อนุมัติ 4 โครงการกระตุ้นกำลังซื้อเศรษฐกิจครึ่งปีหลังใช้งบรวมกว่า 1.4 แสนล้านบาท ทั้งเติมเงินสวัสดิการ เติมเงินกลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ คนละครึ่งเฟส 3 ยิ่งใช้ยิ่งได้ หวังกระตุ้น GDP โตเพิ่ม 1% ซึ่งรายละเอียดคุณคณากรคงประทีปจะมาแจกแจงรายละเอียดให้เราฟังอีกทีหนึ่งค่ะ เรามาฟังกันเลยค่ะ
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคงประทีปวันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคมนะครับมาแจ้งความคืบหน้านะครับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 แล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับล่าสุดกระทรวงการคลังนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าวันอังคารที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับจะมีการหารือกันในที่ประชุมครม.น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าคนละครึ่งในเฟสที่ 3 คนเก่าจะต้องยืนยันตัวตนเมื่อไหร่นะครับคนใหม่จะต้องลงทะเบียนเมื่อไหร่เพื่อที่จะรับเงิน 3,000 บาทไปช็อปไปซื้อสินค้ากันเนี่ยนะครับส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้เพิ่มเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโครงการนะครับก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับอังคารนี้นะครับก็จะได้ข้อสรุปทั้งหมดเลยนะครับเราติดตามกันนะครับ